น้ำหนักครึ่งกิโลครับผม ส่วนลูกค้าในเพจลูกค้าพิมพ์รหัส A1 นะครับ ลูกค้าพิมพ์รหัส A1 ได้เลย น้ำหนักครึ่งกิโลนะครับผม อร่อยมากครับลูกค้าครับ นี่ดูเต็มถาดเลยลูกค้า เต็มถาดเลยนะลูกค้านะ มองชัดหรือเปล่า มองชัดหรือเปล่า นี่ดูเต็มถาดเลยลูกค้า อร่อยมาก
กับดาว ดาว
สุดยอดเลยลูกค้า นะครับ ลูกค้าจิ้มในตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม ขอเพลงนกกรงหัวจุกที่ร้องไปแล้วน้อง นกเพลงหัวจุกอ่ะ เอาเพลงนกฮูกไหม นกฮูก เอาเพลงนกฮูกไหม เสียงนกฮูกมันร้องฮูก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 
ไม่มีพวกเหมือนจริง
ไปได้ไปเลย หรือว่าจะเอาเพลงคุณลำไยยังจำและไม่เคยลืมเลือน ตอยเตือนตัวเองไว้ วันนี้กล้องมันอาจจะมืดๆหน่อยนะลูกค้านะ พอดีพ่อค้ามาไลฟ์ที่แพ็คของด้วย เดี๋ยวพ่อค้าจะไปไลฟ์ที่บ้านมันจะสว่างกว่านี้ลูกค้า นะครับ มันจะออกมืดๆหน่อย แต่ลูกค้ามองเห็นพ่อค้าอยู่ใช่ไหม ใครมองเห็นกด 16 นะครับผม น้ำหนักครึ่งกิโล ลูกค้าจิ้มในตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผม ลูกค้าในเพจลูกค้าพิมพ์รหัส A1 นะ ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มกำลัง นะครับ ลูกค้าจิ้มในตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะ ลองดูบับเบิ้ลมาเลย
นั่น ลังตี
นี่เลยลูกค้า เราห่อบับเบิ้ลให้อย่างดีเลยลูกค้า ทำแล้วคือทำให้มันดีไปเลยลูกค้า ไม่แตกแน่นอนลูกค้า ปลาไปถึงลูกค้าคือแบบสมบูรณ์แบบเลยครับผมนะครับ ลูกค้าจิ้มในตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะ ไปถึงลูกค้าได้กินเลย ปลาตัวเติบพี่ลูกค้า ตัวเติบแหลกเหลือปลาช่อน มาอะไร ซื้อมาเลี้ยงได้ไหมคะ จะเอาอะไรเหรอน้อง เอาไปเลี้ยงอะไรอ่ะ น้องจะเลี้ยงอะไรเอ่ย ปลากัดอ่ะ พ่อค้าเคยเลี้ยงปลากัดด้วยเมื่อก่อนอ่ะ พ่อค้าเคยเลี้ยงปลากัดแล้วเอาไปกัด ตกลงมันหลอกพ่อค้า ไอ้ตัวนู้น ไอ้ตัวที่พ่อค้าพาไปกัดอะ มันเอาปลาช่อนมา มันเอาปลาช่อน